พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่ได้อัญเชิญจบลงไปแล้วนั้น อัญเชิญในบทสุเราะห์อันนัมลุ ซึ่งเป็นบทสุเราะห์ในลำดับที่ 27 โองการที่ 76 ถึงโองการที่ 81 โดยโองการดังกล่าวนี้ได้เน้นความสำคัญของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นหลัก ในการตัดสินประเด็นความขัดแย้ง ซึ่งโองการทั้งหลายของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นแนวทางที่ถูกต้อง เป็นคัมภีร์อันชัดแจ้ง และเป็นข่าวดีสำหรับมุสลิมผู้ศรัทธาที่จะได้รับประโยชน์จากธรรมนังแห่งอัลกุรอาน ที่นำปฏิบัติและได้รับผลดีแก่ตัวเอง โดยโองการอายะห์ที่ถูกอัญเชิญอ่านไปนั้น มีความหมายโดยสรุปและสาระจากโองการอัลกุรอานดังนี้ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตา แท้จริงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนี้จะบอกเล่าแก่วงวานของอิสราเอลส่วนมากซึ่งพวกเขาขัดแย้งกัน และแท้จริงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นแนวทางที่ถูกต้องและเป็นความเมตตาแก่บรรดาผู้ศรัทธา แท้จริงพระเจ้าของเจ้า จะทรงตัดสินระหว่างพวกเขาด้วยข้อวินิจฉัยที่ยุติธรรมของพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงรอบรู้ ดังนั้นเจ้าจงมอบหมายต่ออัลลอฮ์แท้จริงเจ้านั้นอยู่บนสัจธรรมอันชัดแจ้ง สาระจากอัลกุรอาน พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นแนวทางที่ถูกต้องและเป็นความเมตตาแก่บรรดาผู้ศรัทธา เป็นธรรมนูญในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้าน เนื้อหาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานทั้งหมดเป็นพระวจนะของพระเจ้า ที่ได้ประทานแก่ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านทางสื่อคือเทวทูตญิบรีล เพื่อนำไปเผยแพร่แก่มวลมนุษย์ มุสลิมที่อ่านท่องจำเรียนรู้จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติเขาผู้นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของพระองค์อัลลอฮ์ พระองค์อัลลอฮ์ทรงประทานคัมภีร์แก่ท่านศาสดาเป็นระยะระยะรวมเวลาทั้งสิ้น 23 ปี เมื่อได้รับโองการมาท่านศาสดาจะอ่านให้สาวกฟังและให้จดบันทึกลงบนแผ่นหินหนังสัตว์กระดาษกาบอินทผลัมและวัสดุอื่นๆเก็บไว้ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมีความหมายทางภาษาว่าคัมภีร์ที่ถูกอ่าน มี 30 ภาค 114 บทและ 6,236 โองการ เป็นแนวทางการปฏิบัติสำหรับบุคคลและสังคมมีคำสอนเกี่ยวกับการทำความดีการดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกันการแต่งงานความตายอาชีพการทำมาหากินรวมทั้งมีเรื่องวิทยาศาสตร์การเมืองเศรษฐกิจกฎหมายและสังคมไว้อย่างครบถ้วน ภาษาที่ใช้บันทึกพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานคือภาษาอาหรับ ข้อความในพระมหาคัมภีร์เป็นภาษาที่ไพเราะมิใช่ร้อยแก้วและมิใช่ร้อยกองแต่มีสัมผัสในแบบของตัวเอง ปัจจุบันได้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเป็นภาษาต่างๆทั่วโลกรวมถึงพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแปลความหมายภาษาไทยฉบับพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ทรงมีพระราชประสงค์และทรงห่วงใย บรรดาประสบนิกรชาวไทยมุสลิมในอันที่ให้ทุกคนนั้นรู้ซาบซึ้ง ถึงแก่นความหมายแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอันเป็นคัมภีร์ฉบับสูงสุดในศาสนาอิสลาม ทรงมีพระราชดำริให้อาจารย์ต่วนสุวรรณศาสตร์อดีตจุฬาราชมนตรี ดำเนินการแปลและจัดทำเพื่อให้คนไทยนั้นได้รู้และเข้าใจความหมายในคัมภีร์โดยพระองค์มีพระราชประสงค์ให้เยาวชน ได้ปฏิบัติตนอย่างถูกต้องตามหลักคำสอนที่มีอยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พระองค์ทรงห่วงสองเรื่องคือเรื่องของภาษาไทยกับเรื่องการนำความหมายในการนำไปใช้ อาจารย์ต่วนสุวรรณศาสตร์อดีตจุฬาราชมนตรีได้ดำเนินการแปลและจัดพิมพ์พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานไว้ได้ครบสมบูรณ์ และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้พระราชทานงบประมาณในการจัดพิมพ์เป็นรูปเล่มได้เรียบร้อยและพระองค์ยังได้นำพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับแปลนี้ไปพระราชทานแก่พระสงฆ์นิกรและพระราชทานแก่มัสยิดต่างๆทั่วประเทศ การจัดทำความหมายภาษาไทยของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับพระราชทานซึ่งเป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในครั้งนั้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ทำให้บรรดาชาวไทยมุสลิมได้รู้ความหมายของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ง่ายขึ้นและนำไปปฏิบัติอย่างถูกต้องในการดำเนินชีวิต พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฉบับภาษาไทยฉบับพระราชทานจึงถือเป็นสมบัติอันล้ำค่าของชาติและเป็นอนุสรณ์ต่อเยาวชนรุ่นหลังสืบมา มุสลิมทุกคนถือว่าทุกคำและทุกตัวอักษรของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นมาจากพระองค์อัลลอฮ์ และเป็นความจริงที่บริสุทธิ์และเป็นธรรมนูญสำหรับชีวิต ทุกตัวอักษรที่อ่านมีผลตอบแทนความดี10ความดี ทำให้จิตใจผู้อ่านสงบสุขและเมื่อรู้สึกกลุ้มใจให้บำบัดหัวใจด้วยกับการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และเมื่อรับฟังการอัญเชิญอัลกุรอานให้สดับรับฟังอย่างตั้งใจปราศจากหัวใจที่วุ่นวายเมื่อนั้นจะบังเกิดผลได้รับประโยชน์และข้อคิดจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน พระดำรัสแห่งพระองค์อัลลอฮ์ทรงตรัสสมจริงแล้ว